สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Fit to You ค่ะ
Fit to you โอ้โห
พบกับเมจิเหมือนเดิม
นี่กับหนูเล็กกากานะคะ เราอยากเสนอสาระดีๆเลย
จริงนี่
คุณ คุณกายไพริน เขาจะแบบว่าจะไปเปิดใจผู้บริหารบริษัทไดเรกมอของเรานี่นะคะ อุ้ยจะไปเปิดใจว่าทำยังไงผลิตภัณฑ์ของเราดียังไง
โห ที่ไหนล่ะ
โอ้ที่ที่กรุงเทพมั้ง
หรอ
ค่ะเขาคงไม่ไปประจวบหรอกมันไกลไป
อ๋อ โอเค โอเคโอเค ได้ได้ได้อันนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
พบกับผมกายพลินอีกเช่นเคยครับในรายการ Fit to You วันนี้เราจะมาดูว่าบริษัทไดเรกมอจำกัด ซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์ บี วัน สินค้าฟิตกระชับภายในเกี่ยวเรื่องผู้หญิง โดยเฉพาะเขาบอกว่าดูดีมีออร่า มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษ ขณะนี้คุณสมศักดิ์ล้อมทอง กรรมการบริหารบริษัทไดเรกมอจำกัด จะมาชี้ช่อง จะมาบอกว่ายุทธการยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมการตลาดเป็นอย่างไร ช่วงนี้เป็นไงบรรยากาศ
ครับผม ครับผมก็ท่านคุณกายไพลินครับกับท่านผู้ชมนะครับ
อืม ครับ
อย่างที่เราเคยพูดไปว่าเรามี สี่ สื่อ ห้า ช่องทาง
ครับ
ล่าสุดเรามีโปรโมชั่นให้กับท่านผู้ชมร่วมสนุกนิดหน่อย
อ่า
อ่านะครับก็คือว่าตอนนี้เรามีการประกวดมิสพริตตี้ บี วัน
Miss Pretty บี
ที่บี
วัน
วัน ใช่ครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะฮะ
ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี วัน ไลค์นะครับ
ก็คือบี หนึ่ง แล้วก็ like
ครับผม
like คือ L I K E แปลว่ากดถูกใจอ่ะ
ไอ เคอีครับผม ถูกใจครับผม
อ่า
ในหน้าเว็บนะฮะจะมีผู้เข้าประกวดทั้งหมด สิบแปด ท่าน
สิบแปด ท่าน
ครับผมท่านดูรายละเอียดเลย
เอ้หายไปไหนอีกสองท่านอ่ะจริงยี่สิบยังหาอยู่
คืออ่าอีกอ่าสองท่านนี้ถ้าเกิดว่ายังยังหาอยู่อ่าอ่าครับผม
ยังหาอยู่ยัง ยังรออยู่ ครับ
คืออ่าสิบแปด ท่านท่านผู้ชมถ้าชอบท่านใด
อืม
ท่านสามารถเข้าไปโหวตร่วมโหวตกับเราได้ร่วมสนุกกับเราได้ครับผม
ร่วมโหวต แล้วผมจะได้อะไรโหวตอ่ะเสียเวลาผมอ่ะ
คือท่านผู้ชม ไม่มีเสียเวลาฟรี
เป็นไง
เราใจถึง บี วัน เราแจกจริงแจกแจกแจกแน่ๆนะครับ
ครับ เออ
ผู้ร่วมโหวต อ่าท่านใดที่อ่า ได้รับรางวัลชนะเลิศเราจะมีเงินรางวัลให้
ครับ
คือ หนึ่งหมื่น บาทสองรางวัลคุณกายครับผมหนึ่งหมื่น
ครับ เออ
สองรางวัล
ก็คือเราจะมาจับรางวัลผู้ร่วมโหวตอีกทีนึงเพราะว่าคนโหวตเป็นหมื่นๆคนเราก็ต้องมาจับรางวัลเพราะรางวัลมีอยู่กี่รางวัลนะ
ใช่ครับผมเราจับรางวัล ครับผม ครับทั้งหมดรางวัลใหญ่ๆนะครับเราจะมีด้วยกันสี่รางวัลนะฮะก็คือว่าเงินสดหนึ่งหมื่นบาทสองรางวัล
ครับ อืม สำหรับคนกดไลค์
ใช่ครับ
อ่า
อ่าอย่างที่สองคือทองหนักสองสลึงสองรางวัล
ครับ
ครับผมอ่าอย่างที่สามนี่คือถือว่าร่วมสนุกกันแล้วกันนะฮะ
ครับ
ก็คือจะเป็น
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ บี วันห้าสิบ
บี วัน
กล่อง
ห้าสิบกล่องห้าสิบคนน่ะพูดง่ายๆอ่า
ห้าสิบท่าน ครับผมห้าสิบคนใช่ครับ
ครับ
นะครับคือท่านผู้ชมครับเรา ทำจริงเราไม่ได้โกหกท่านอย่างที่เราพูดนะฮะเราจัด จัดเต็มจัดจริง
ครับ
เราจ้างดาราเมจิช่องสาม
ครับ
เราจ้างตลกหนูเล็กขึ้นมาดู
แล้วที่สำคัญตอนนี้เดี๋ยวตกหล่นมานิดนึงไอ้อย่างพิตตี้นี่เป็นไงมีรางวัลอะไรไหมหรือหรือโชว์เฉย
ครับผม ครับ คือพิตตี้นะฮะเราจะมีเงินรางวัลรวมให้กับผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยหนึ่งแสนบาท
ๆครับ หนึ่งแสนบาท
ครับผมก็คือที่หนึ่งเนี่ยคือได้ห้าหมื่นเลย
มี ครับ
นะครับที่สองจะมีสามหมื่น
เออ
แล้วก็ที่สามเนี่ยคือสองหมื่นบาท
ครับ
นะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนรักน้องคนไหนชอบน้องคนไหนช่วยกันเข้าไปโหวต
ครับ
ครับผม
เออ
คุณกายครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งอย่างที่เราเคยได้พูดเกริ่นกันไปในเทปเก่าๆแล้วนะครับว่า
เชิญฮะ ครับ
เราได้จ้างดาราเมจิ
อืม
เราได้ให้คุณหนูเล็กก่อนบ่ายคลายเครียดมาร่วมจัดรายการ
ตลก เออ
เป็นจริงแล้วครับผมไม่ได้โกหกท่านผู้ชม
ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์เล่มล่าสุดภาพหัวข่าวใหญ่
พาดหัวข่าวใหญ่เลย เออ
ลงทุนหนึ่งร้อยล้านบาทสื่อทีวี
บีวัน ดึงดาราร่วม
ครับผม
ทุ่มทีวีร้อยล้านยกแบรนด์พรีเมียม
ครับผม ครับฉบับหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมสองห้าสองหกเนี่ยครับฉบับฉบับ
สดๆเลย
สดๆร้อนๆเราไม่ได้โกหกนะครับท่านผู้ชมเราทำจริงจัดจริงจัดเต็ม
ครับ อืม นี่นี่คือของจริง
ของจริงครับท่านผู้ชมครับไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรามั่นใจได้เลยครับว่าเราทำให้ท่านจริงๆไม่มีการโกหกหลอกลวงใดๆทั้งสิ้น
ครับ อย่างสื่อทีวีที่ออกปัจจุบันนี้บอกเวลาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวหาว่าเอ้ยลักไก่หรือเปล่า
ครับผมผมใช่ครับผมเน้นอีกครั้งนะท่านผู้ชมนะครับ
ลงจริงหรือเปล่า ครับ ครับ
อ่าสองช่องสิบเอ็ดรอบ INTV หกรอบเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับรายการสุดท้ายก็คือห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
ที วี ดี ช่องหนึ่งร้อยยี่สิบสามจานดำ พี เอส ไอ วันละห้ารอบเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนและอ่าสุดท้ายก็คือสองทุ่มครึ่ง
ครับ
นะครับผมนอกจากนี้แล้วอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ในสื่อออนไลน์ท่านเข้าไปดูได้เข้าไปดูได้เลยนะครับใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม บี วัน ไลฟ์ ครับผม
ครับ ที่แน่ๆนะท่านผู้ชมนะตอนนี้นี่ข้อมูลวงในเฉยๆนะ
ครับ
รายละเอียดเราอาจจะไม่พูดเพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มนักธุรกิจอยู่จำนวนไม่น้อยเลยวิทยุชุมชนอีกประมาณห้าร้อยแห่งนะฮะแล้วก็เจ้าของวิทยุชุมชนเลยตอนนี้เป็นผู้ขายสินค้าเกี่ยวกับเห็ดชนิดหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาจะเข้ามาร่วมจับมือกับบริษัท Direct Mall ดูว่าโอกาสต่อไปจะยิ่งใหญ่แค่ไหนคิดว่าท่านผู้ชมจะต้องติดตามให้เขาเรียกว่าห้ามกระพริบตา
ห้ามกระพริบตาครับผม
เพราะว่างานนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นการวางยุทธศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่
ครับเป็นการดิวดิวดิวครั้งยิ่งใหญ่ครับผมดิวการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ครับ
เออ ครับ ครับเพราะว่ามันมันคือเขาเรียกว่าเราเห็นตลาดสินค้าผู้หญิงนี่มันมันเละเทะหมด
ใช่ครับ
ผู้บริโภคกินแล้วมันเสี่ยงภัยอ่ะ
ใช่ครับ
ของจริงมั่งของปลอมมั่งของเลียนแบบมั่งไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนชักเขาเรียกว่าตลาดชักมั่วๆ
ครับ ครับ
ก็เลยอยากจะยกสินค้า บี วัน
ครับ
ให้มันขึ้นมาโดดเด่นเลยเขาเรียกกลายเป็นเขาเรียกเป็นนวัตกรรมใหม่กันไปเลยดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ให้ดูว่าเฮ้ยของจริงมันต้อง บี วัน เท่านั้น
ใช่ครับ
ของอื่นชักลังเลลังเล
ใช่ครับใช่ครับ
แบบนี้เลยเขาเรียกว่ารูปเขาเรียกว่าการร่วมแรงกันครั้งนี้นี่ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม
ครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับ
อืม เอาเหลือเวลาอีกนิดนึงอยากจะฝากอะไรถึง
ครับ คือท่านผู้ชมครับเอ่อเรา ไม่ได้มีแต่การพูดแต่เราทำ
ครับ ครับ
นะครับเราทำ
แต่ที่สำคัญตัวแทนจำหน่ายต้องรีบเลยเพราะว่าสมัครแค่จังหวัดละหนึ่ง
ต้องรีบเลยครับใช่ครับ จังหวัดละหนึ่งท่านนะฮะนะฮะใช่ครับ
หนึ่งท่านหนึ่งที่เท่านั้นเอง ครับ
รายการเราก็จัดจริง
ครับ
ประกวดมิสทิปปี้เราทำจริงเงินรางวัลเราให้จริง
ครับ เออ
ลงทุนในสื่อโฆษณาเราทำจริงเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าส่งเสริมการตลาดเราทำให้ท่านจริงๆครับไม่มีการอ่าไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณเมจิแล้วก็หนูเล็กเลยดีกว่าว่าดูที่ว่าเธอมีทีเด็ดเขาเรียกว่าตลก ตลกสาระเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมเลยครับ
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสน บาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะ กับรายการ Fit to You
Fit to you
ครั้งที่แล้วนะเราบอกถึงว่าคนไทยนิยมไปประเทศไหนมากที่สุดอ่ะบอกกันไปแล้ว
อ่า
ประเทศไทยเที่ยวหมดหรือยังจ๊ะ
ประเทศไทยเราเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ค่อยจะไปเที่ยวกันสักเท่าไหร่
ถูกถูก เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเป็นเมืองร้อน
แล้ว
เออ ยังไงวะ
ก็อยู่ห้องแอร์สิ <laughs> ก็อยู่ห้องแอร์สินะ ก็คือนิยมที่ไปเที่ยวมากที่สุดเลย ส่วนใหญ่ละในประเทศไทยถ้าว่างสักห้าวันไปเที่ยวจังหวัดไหน
หนู หนูคิดถึงว่า ถ้าหากว่าคิดถึงว่าว่างเลยนะคะจะคิดถึงทะเลเป็นอันดับแรกเลย
เออ
ขนาดหนูเป็นคนใต้นะ หนูเป็นคนจังหวัดสงขลา แต่ว่าก็ยังชอบเที่ยวทะเล เพราะตอนเล็กๆเนี่ย บ้านเราจนเราเราอยู่ห่างไกลกับทะเล พ่อแม่ไม่สามารถที่จะพาไปเที่ยวได้ ได้อาบแต่น้ำคลอง
นั่นแหละทะเล
เออใช่
นั่นแหละไม่รู้ตัวเหรอ นั่นแหละทะเลจริงๆแล้วอ่ะ
ทะเลมันต้องเค็มหรือเปล่า
อ้าวเลียตัวเองสิ อ่ะอันนี้ก็จะบอกว่าจังหวัดที่
คนไปเที่ยวเยอะที่สุด
มากที่สุดนะไม่ว่าจะเทศกาลไหนแหละ
ประเทศอะไรคะเอ้ยจังหวัดอะไรคะ
โอ๊ย <laughs> ไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่ที่เชียงใหม่เขาจะพูดช้าๆเราเคย่เล่นละครนะแล้วก็แบบเป็น
ใช เอาเคยเล่นละครด้วยเหรอ
จ้าเคยเป็นคนเหนือเจ้าแล้วแบบจะมีบทที่จะต้องโกรธอ่ะเราจะต้องแบบพูดแบบด่า
พี่พูดภาษาเหนือได้ไหม
ตอนแรกไม่ได้แล้วก็มีอ่า acting coach โค้ชภาษาเหนือโดยเฉพาะเพื่อมาสอนในกองประมาณเกือบหนึ่งเดือน
โอ้โห อ
แล้วเพื่อืจะไปเล่นก่อนที่จะเข้าฉากทุกครั้งจะต้องแบบเหมือนเล่นจริงก่อนแล้วพูดทุกอย่างจะต้องแบบสำเนียงคือแบบ
ม ต้องให้เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
แล้วค่อยวิ่งไปเข้าฉากโอ้ยืยากเสร็จแล้วพอถึงว่าจะ
อ ม อย่างเช่นอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ บี วัน ของเรานี่ดีมากเลยเป็นสินค้าที่คุณคู่ควรพูดไง
อ่าผลิตผลิต
อ่ะ
ผลิตภัณฑ์บีวันนะเจ้าดีขนาดนะเจ้าเออ
แบบนี้เหรอคะ
พอพูดอย่างเงี้ย
ขนลุกเลยอ่ะ
ไปซื้อยี่ห้ออื่นแล้วอะคือแบบกูขี้เกียจฟัง
ขนลุกเลยเมื่อกี้
เออพูดอย่างจริงแล้วเวลาจะทะเลาะกัน
พูดเหมือนพูดเหมือน
จะโกรธ
ฮะ
จะโกรธ
แปลว่า
โกรธแล้ว
อ๋อ
จะโกรธนะเจ้าโกรธแล้วนี่จริงๆแล้วก็คือแบบเวลาเล่นละครอะเล่นไม่ได้อะหนูนึกออกปะคือคำพูดกับอารมณ์กับโอ้
ใช่มันมันพูด
มันต้องโกรธต้องตบกันอย่างนี้แต่แต่คำพูดไม่ได้เลยนะ
นะคือถ้าคน ถ้าคนเชียงใหม่มามาด่าหนูนี่หนูไม่โกรธนะ
จริงๆจริงๆแล้วเวลาเขาเขาแบบพูดช้าเขาไม่ค่อยโกรธกันที่เชียงใหม่เขาก็จะอยู่กันแบบ
อืมแล้ว แล้วยังมีประเทศอะไรเอ้ยมีจังหวัดอะไรอีกหนูจะไปประเทศอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็จังหวัดต่อไปนะคะก็จะเป็นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยทะเล
โอ้ย
ใกล้ไหมใกล้ใกล้ใกล้ที่บ้านไหม
ไกล
ไกลเหรอ
บ้านหนูอยู่สงขลาอยู่ใกล้ๆกับนครมันไกลมากเลยกับภูเก็ตไกล
ไกลมากไหม อันนี้นิยมไปไปบ่อยไหม
ไม่เคยไปเลย
เฮ้ยปกติภูเก็ตนะอย่างน้อยโชว์ตัวก็ส่วนใหญ่ดาราไปโชว์ตัวภูเก็ต
ไม่เคยไปเลย ภูเก็ตนี่ชอบมากเลยค่ะที่มันมีทุ่งทานตะวันหรือเปล่าเอะ
ลพบุรีสระบุรีแค่นี้นะ <laughs> ไปแค่นี้ก็พอแล้วก็คือภูเก็ตแต่ยังไม่เคยไปใช่ไหมอันนี้เป็นที่ที่นิยมอ่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินิยมไปภูเก็ตกันเพราะว่าเครื่องบินลงถึงเลยไง
อืม ใช่แล้วก็ส่วนมากเนี่ยละครนะคะจะชอบไปถ่ายที่ภูเก็ตด้วยเพราะว่ามี่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก
ใช ถูกต้องและยังอยู่ในแถบๆนั้นก็คือเป็นกระบี่
โอ้ย
ที่คนไทยนิยมไป
กระบี่
ไกลบ้านไหม
ไกลมาก
โอ๊ย
แต่แต่ว่าหนูแต่ว่าเป็นประเทศที่เอ้ยเป็นเป็นจังหวัดที่หนูชอบมากแล้วก็อยากไปเพราะว่าทะเลทะเลน้ำสีเขียวมรกต
จริงดิ เพราะอะไร นี่ยังไม่ไกลบ้านอีกเหรอก็ใต้แล้วนะ
อยู่ใต้แต่ว่าไกลกับบ้านหนูเลย
ก็ใต้ตรงไหนเนี่ยไม่เห็นจะใกล้สักที่เลยเนี่ย
หนูอยู่แถวนครมันจะไกลมากเลยนะคะพี่
นครศรีธรรมราชเนี้ย
อ่าอยู่แถวแถวนคร
ไม่ใกล้เลยใช่ไหม
ไม่ใกล้เลย
แล้วเคยไปยัง
ยังเนี่ยปีเนี้ยยังไงหนูต้องไปให้ได้
ไม่ได้ปีนี้เรามีนัดกันที่ฮ่องกงเราไม่ว่าง
อ๋ออุ้ยใช่
ไปไปคนเดียวแล้วกันนะเออนั้นต่อไปเชียงราย
เชียงรายก็ยังอยู่แถวเหนือ
ถูก เคยไปไหม
ภาคเหนือไม่เคยไป
เฮ้ยมีละครนะคะของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็ส่วนใหญ่นิยมถ่ายที่เอ่อเชียงรายก็จะมีมีบ้านของเขาเองเลยแหละ
อืม อ๋อหนูเคยไปเชียงรายเคยไปไปไปซื้อของที่ถูกๆชายแดน
อ๋อใช่เขาเรียกว่าอะไรไง
แม่สายมันมีของถูกเยอะ
รู้ด้วย เออเออไปไปไปก็จะมีพวกแบบของแบรนด์เนมนะคะเลอค่าทุกอย่างเหมือนเป๊ะ
เออ เหมือนเป๊ะเลย
จริงๆเราสั่งจากหลังร้านแต่ว่า
คือก๊อปเป๊ะๆอะก็
<laughs> เหมือนเป๊ะเลยถูกแต่ราคาซื้อได้จับต้องได้ก็จะนิยมไปกันก็จะมีของกินมีเสื้อผ้าด้วย
<laughs> นี่ ใช่แล้วก็ยังมีอีกจังหวัดหนึ่งที่คนคนกรุงเทพอย่างเราเนี่ยนิยมที่จะไปกันมากเลยเพราะมันอยู่ใกล้บ้านใกล้กรุงเทพ
อะไรจ๊ะ ที่ไหน
ชลบุรี
ใกล้เวอร์เอ่
ใช
อถ้าใกล้ขนาดนี้ไปได้ทุกวันนะคะเคยเคยไปไหมจ๊ะ
ใกล้ใกล้ เคยไปสิคะแหม
<laughs> โอเค
เคยไปเที่ยวทะเลที่ชลบุรีเคยไปซื้อหอย
ซื้อหอยเหรอ
ใช่
ที่นั่นก็มีหลายหอยนะ
ใช่มีหอยเชอรี่มีหอยขมแป้ไม่ใช่
อันนั้นงมเองนะหอยเชอรี่น่าจะงมเองชอบชอบไปไหมถือว่าไปบ่อยไหม